ก็วันนี้เนี่ยสำหรับ Set Index เนี่ยก็ภาพเนี่ยมองเป็นว่าเดินหน้าในทางลงครับผมซึ่งแรงกดดันเนี่ยเรื่องแรกเนี่ยก็คือมาจากความกังวลว่าเฟดเนี่ยจะตรึงอัตราดอกเบี้ยระดับสูงเป็นระยะเวลายาวนานครับผมเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจล่าสุดเนี่ยอย่างตัวเลขในภาคอสังหาเนี่ยก็คือ ยอดขายบ้านใหม่เนี่ยของเดือนกันยาพุ่งขึ้นสูงถึง 12% เมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าเลยครับสู่ระดับประมาณ 7.6 แสนยูนิตเลยครับมันก็ไปกระตุ้นความกังวลว่าเฟดเนี่ยจะตรึงดอกเบี้ยระดับสูงเป็นระยะเวลายาวนานนะครับมันก็สอดรับกับตัวบอนด์ยิลด์ของสหรัฐนะครับทั้ง2ปีและ10ปีเนี่ยที่ปรับตัวขึ้นทดสอบระดับ 5.15 และ 4.9% ตามลำดับครับ นอกจากนี้เนี่ยภาพการลงทุนในเสี่ยงครับยังถูกกดดันจากความกังวลในเรื่องของสงครามในตะวันออกกลางด้วยครับซึ่งกังวลนี้เนี่ยเนื่องมาจากว่าอิสราเอลเนี่ยเขาก็ประกาศความพร้อมที่จะโจมตีทางภาคพื้นดินเนี่ยในฉนวนกาซาครับ มันก็สอดรับกับตัวโคเมโกครับที่ปรับตัวขึ้น 0.44% นะครับไปปิดที่ระดับ 1,994.9 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ขณะที่ในบ้านเราเองครับหุ้นในกลุ่ม spending และเกี่ยวเนื่องเนี่ยก็มี sentiment เชิงลบเข้ามาครับผมเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยอนุกรรมการเงินดิจิทัลครับก็ได้เตรียมทางเลือกไว้3แนวทางครับเพื่อ ตัดผู้ที่จะได้รับเนี่ยให้น้อยลงเลยก็คือตัดกลุ่มที่เป็นคนรวยออกไปครับซึ่ง3แนวทางเนี่ยมีอะไรบ้างไปดูกันนะครับอันแรกเนี่ยก็คือให้สิทธิเฉพาะผู้ยากไร้ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ราวๆ 15-16 ล้านคนซึ่งฐานข้อมูลเนี่ยก็น่าจะมาจากเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับผมช้อยที่2เนี่ยก็คือตัดกลุ่มผู้ที่มีเงินเดือนเนี่ยเกิน 25,000 และหรือมีบัญชีเงินฝากเนี่ยเกิน 100,000 บาทครับผม และทางเลือกที่3ครับก็คือตัดกลุ่มผู้ที่มีเงินเดือน 50,000 ขึ้นไป และหรือมีบัญชีเงินฝากเนี่ยเกิน 500,000 บาทครับผมซึ่งการที่มีเกณฑ์นี้เข้ามาเนี่ยมันก็น่าทำให้ภาพ spending เนี่ยมันดูซบเซาลงครับผมฉะนั้นในช่วงสั้นเนี่ยแน่ๆเลยก็คือกลุ่ม spending เนี่ยน่าจะรับในทางลบก่อนนะครับ เรื่องอะไรหมดไปแล้วผมส่วนแรงพยุงเนี่ยมาจากไหนบ้างแรงพยุงเนี่ยเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของ หุ้นในกลุ่มพลังงานครับที่น่าจะได้แรงหนุนตามราคาพลังงานที่ปรับตัวขึ้นนะครับจากสถานการณ์ในตะวันออกกลางครับก็เมื่อคืนนี้เนี่ยราคาน้ำมันดิบ WTI ครับก็ปรับตัวขึ้นเกือบๆ 2% ครับผมไปปิดที่ 85.39 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับผม อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจะเริ่มกลับมามีความคึกคักก็คือหุ้นที่เกี่ยวเนื่องกับจีนครับผมโดยเฉพาะหุ้นที่เป็นกลุ่มที่เป็นแนวสินค้าครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีข่าวเรื่องที่จีนเขาเนี่ย อนุมัติในเรื่องของการออกพันธบัตรนะครับมูลค่าประมาณ1ล้านล้านหยวนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจก็เป็นอีกเรื่องราวดีๆครับผม ส่วนคืนนี้เนี่ยปัจจัยที่สำคัญที่ต้องติดตามเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นตัวชี้นำตลาดของเราในวันพรุ่งนี้ได้เนี่ยก็คือเรื่องแรกเนี่ยก็คือการประชุม ECB ครับผมซึ่งจะเกิดขึ้นในหัวค่ำวันนี้ครับก็ ตลาดเนี่ยคาดว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยครับผมในการประชุมครั้งนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ ECB เนี่ยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยโดยตลอด แล้วก็มีการ pause ในครั้งที่ผ่านมาและครั้งนี้ก็น่าจะ pause ต่อเช่นกันครับผมสอดรับกับภาพเศรษฐกิจที่เริ่มเผยถึงความอ่อนแอให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นผู้ดำเนินนโยบายการเงินเนี่ยก็ต้องชั่งน้ำหนักแล้วว่า จะใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดต่อ หรือว่าจะผ่อนคลายเพื่อให้เศรษฐกิจเดินหน้าต่อได้ครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ติดตามก็คือเรื่อง GDP quarter 3 ของฝั่งอเมริกาครับ ซึ่งตลาดเนี่ยคาดว่าจะขยายตัวได้ 4.5% quarter on quarter เร่งตัวจาก 2.1% quarter on quarter เมื่อ quarter ก่อนหน้าครับผม ซึ่งภาพเศรษฐกิจอเมริกาหากขยายตัวได้ดีดังคาดแน่นอนก็เป็นเรื่องดีครับผม แต่ในอีกทางหนึ่งก็อาจจะมีเรื่องของความกังวลเฟดขึ้นดอกเบี้ยกลับมาอีกครั้งได้เช่นกันครับ ซึ่งภาพตลาดในวันนี้เนี่ยก็เราให้นิยามว่ายังไม่เห็นปลายทางครับ กรอบเนี่ยอยู่ที่ 1375 ถึง 1405 ครับผม ส่วนด้านกลยุทธ์การลงทุนนะครับ ก็ดังที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับธีมที่อาจจะน่าสนใจหน่อยในวันนี้ก็คือเรื่องของพลังงานต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็หุ้นที่รับความหวัง จีนกระตุ้นเศรษฐกิจครับผม ส่วน หุ้นที่น่าสะสมระยะยาวเนี่ยก็ยังคงเป็นหุ้นที่กลุ่มที่บุ๊กต่ำแล้วก็มีการจ่ายปันผลดีและมีความสม่ำเสมอครับผมครับ ก็พบกับช่วงต่อไปช่วง Pick of Day เลยครับผม
ค่ะก็สวัสดีนะคะ เข้าสู่ช่วงที่ 2 Pick of the Day นะคะ เมื่อกี้น้องสตางค์นะมา wrap up ในเรื่องของตัวประเด็นวันนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะมองไปในทางกดดันกับภาพรวมการลงทุนนะ วันนี้อาจจะเห็นภาพคนหนังคนละม้วน สำหรับเมื่อวานเนี่ยตลาดเขียวนะบวกประมาณเกือบ 20 จุดนะคะ ระหว่างวันนะคะ ก่อนที่จะลดช่วงบวกมา แต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าไปดูในเรื่องของตัวตลาดภูมิภาคนะจะเห็นภาพเนี่ยที่เป็นลักษณะของ ลบทั้งกระดาษลบกันทั้งตลาดทุกตลาดนะคะ ไปดูภาพนิดนึงนะคะ ในส่วนของตัว ภาพตลาดในภูมิภาคนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้เนี่ยฉายภาพมาเป็นแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัว นิเคอินะคะของญี่ปุ่นเอง ตัวโคสปีของ เกาหลีใต้นะคะลบไปประมาณสัก 2% แล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ยลดหลั่นมานะคะดาวโจนส์ฟิวเจอร์ลบไปประมาณ 105 จุดนะคะ บ้านเราเนี่ยก็เสี่ยงที่จะเปิดลบนะคะ หรือว่าอาจจะเปิดบวกนิดหน่อยนะคะ ก่อนที่จะปรับตัวลบเมื่อกี้น้องสางก็ให้ภาพไปแล้วเนาะแต่ว่าต้องบอกว่าประเด็นฮิตนะคะในโซเชียลนะคะถูกพูดถึงกันค่อนข้างมากตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นๆใช่ไหมเพราะว่าในเรื่องของตัวเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะเขามีออกเกณฑ์ออกมานะคะต้องบอกว่าเป็นเกณฑ์ที่เดี๋ยวยังต้องไปตัดสินนะว่าจะยังไงแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยน้องสตางก็พูดให้ฟังแล้วในเรื่องของตัวจำกัดสิทธิ์คนรวยนะดังนั้นเลยถามนิดนึงว่า คนรวยจะมีสิทธิ์ไหมคะ ดูจากในเรื่องของตัวเงื่อนไขต่างๆนะคะ ก็ส่งความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยกันละกันนะคะ รวมถึงว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะคุยประเด็นไหน รวมถึงหุ้นตัวไหนนะคะ ส่งเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ ยังไงเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีประเด็นที่เป็นลบนะคะ แต่ว่าเรายังมีหุ้นเด็ดนะคะ มาฝากเหมือนเดิมนะคะสำหรับหุ้นวันนี้เนี่ยเรามองว่ายังมีประเด็นบวกต่อเนื่องมาจากเมื่อวานนะคะ หลังจากที่ทางจีนเองเนี่ยออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ เรียกว่าล็อตใหญ่เลยทีเดียวนะคะ มูลค่า 1 ล้านล้านหยวนนะคะ ตรงนี้มากระตุ้นในเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ก็คิดว่าทำให้ sentiment ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ยังน่าจะได้ประโยชน์นะคะ ไปดูตัวแรกกันก่อนนะคะ เพราะว่าเราเห็นภาพของการฟื้นตัวกลับขึ้นมานะคะ ตัวแรกเนี่ยเป็นในส่วนของตัว SCGP นะคะ ก็ต้องบอกว่า SCGP เนี่ย หลังจากที่งบออกมาเนี่ยอาจจะรับรู้ไปแล้วนะในเรื่องของงบไตรมาส 3 ที่ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่โดนกดดันจากในส่วนของตัวรายได้จากทางอินโดนีเซียที่ drop ลงไปนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าพอเข้าไตรมาส 4 เนี่ยเริ่มเห็นละในเรื่องของเดือนตุลาคมนี้เนี่ยสัญญาณในเรื่องของตัวส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาปรับตัวดีขึ้นนะคะ 4Q เนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้นะคะจากในส่วนของเศรษฐกิจของอินโดนีเซียแล้วก็ในส่วนของตัวจีนนะคะ ถ้าดูภาพ วงกลมพายชาร์ตตรงกลางเนี่ยจะเห็นได้ว่า แสดงในเรื่องของตัวสัดส่วนนะคะของรายได้ที่มาจากต่างประเทศหลายๆประเทศนะคะก็มีในส่วนที่เราไปตั้งโรงงานด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยในส่วนของตัว SCGP นะคะ ตัวอินโดนีเซียเองเนี่ยคิดว่าไตรมาส 4 เนี่ยเขาน่าจะเห็นภาพของเศรษฐกิจฟื้นตัวนะคะก็น่าจะหนุนในเรื่องของการฟื้นตัวของรายได้กลับขึ้นมาได้ครั้งหนึ่งนะคะในส่วนของจีนเองด้วยนะคะจากระดับ 14% เทียบ 9 มันของปีที่แล้วนะคะ9 มันของปีนี้เนี่ยเห็นสัญญาณว่าสัดส่วนเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมานะคะประมาณสัก 18% ตรงนี้เนี่ย อินโดแล้วก็ในส่วนของจีนเนี่ยน่าจะเป็นความหวังนะคะโดยเฉพาะในส่วนของอินโดเองเนี่ยก็มีโรงงานนะเขาก็มีส่งไปที่จีนมากขึ้นด้วยดังนั้นเนี่ยเราเลยมองว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นแรงผลักดันประกอบกับมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมานะคะที่ทางจีนประกาศออกมาล่าสุดเนี่ยก็น่าจะส่งผลให้ในเรื่องของความสามารถในการส่งออกบรรจุภัณฑ์นะคะ ตรงนี้เนี่ยไปยังจีนเองนะคะจากอินโดเองแล้วก็ ในเรื่องของตัวภูมิภาคเองก็จะได้ sentiment เชิงบวกตรงนี้ไปด้วยนะคะดังนั้นเนี่ย SCGP ก็ให้ point นะคะในเรื่องของตัว 4Q ที่น่าจะฟื้นไตรมาส 3 น่าจะ bottom out แล้วนะคะไปดูในเรื่องของตัวราคาหุ้นนะคะก็คิดว่าน่าจะเห็นการสะท้อนปัจจัยลบไปค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าซื้อขายกันค่อนข้างต่ำถ้าใครตามดูตัวนี้มาจะเห็นว่าลงมาโดยตลอดนะคะตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยก็ซื้อขายที่ price to book value นะคะประมาณ 1.95 เท่านะคะ ถ้าไปดูในเรื่องของ band ของตัว price to book value เนี่ย ต้องบอกว่าลงมาที่ระดับประมาณลบ 1.25 SD นะ มีลุ้นในเรื่องของการที่จะ rebound กลับขึ้นไปนะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะของการเข้าซื้อพร้อมกับการฟื้นตัวของผลประกอบการนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าไปดูราคาเนี่ยก็ลุ้นๆกันได้นะคะ ไปดูภาพในส่วนของตัว SCGP กันนะคะ ตรงนี้เนี่ยเริ่มเห็นแท่งยกกลับขึ้นมาแล้วนะคะจ่อที่จะกลับขึ้นไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น MACD นะคะจ่อจะตัดเส้นสัญญาณกำลังทางลงเนี่ยเริ่มชะลอนะวิ่งออกข้างมาพักหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะของการคล้ายๆว่าน่าจะสร้างฐานเพื่อจะฟื้นตัวกลับขึ้นไปนะคะ ตัว RSI เองเนี่ยก็ยกห่างออกมาจากเขตที่เป็น Oversold นะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าสั้นๆนะคะ รับในเรื่องของตัว 4Q จะฟื้นราคาลงมาเยอะแล้วในช่วงก่อนหน้านี้รับประเด็นลบไปเยอะนะคะ ได้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจีนลุ้นกลับไปแถวระดับ 37.5 39 บาทนะคะ เราแนะนำให้กลับมาซื้อเก็งกำไรตามไปนะคะ ในส่วนของแนวรับ 35 บาทค่ะ ตัวแรกนะคะ SCGP นะคะ มีอีก 1 S นะคะ ตัวที่ 2 ก็คือ STA นะคะ สีตรังนะคะ ตรงนี้ในเรื่องของตัวยางพารานะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหุ้นหนึ่งที่รับในเรื่องของตัวข่าวเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะคะ เพราะว่าในช่วงหลังๆเนี่ยในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจจีนเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวประกอบกับทางการเนี่ยมาออกมาตรการเพื่อกระตุ้นแบบนี้นะคะ ในเรื่องของตัวดีมานด์ การบริโภคนะคะ ในส่วนของตัวยางพารานำเข้าไปที่จีนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรายใหญ่นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าจะหนุนนะคะ มีความคาดหวังในเรื่องของตัวอุปสงค์ยางที่จะเพิ่มขึ้นนะคะ ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนนะคะ ก็มองในเรื่องของตัวตรงนี้เนี่ยน่าจะหนุนในส่วนของตัวราคาให้มีความคึกคักได้ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นเองก็เป็นอีกตัวที่ค่อนข้าง laggard นะ คือราคายางในตลาดโลกเนี่ยราคายางธรรมชาตินะคะ ฟื้นตัวขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไซคอมนะคะ ในตลาดสิงคโปร์อย่างกราฟที่เอามาให้ดูเนี่ยตลาดโทคอมเองเนี่ยราคา future ของราคายางพาราชั้น3นะคะ ลิ้นพันกันนิดนึงนะคะ ก็เห็นการฟื้นตัวกลับขึ้นมานะคะ ราคาขายล่วงหน้าประมาณ 2 เดือนเนี่ยเรียกได้ว่าขึ้นมา ทำจุดที่เรียกได้ว่าน่าสนใจนะคะทำให้ในช่วงของไตรมาส 4 เองเนี่ยราคาขายเฉลี่ยของเขาก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าไปเทียบกับตัวราคาหุ้นเองเนี่ยเราเลยมองว่า ยังมาช้าอยู่นะสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสละกันนะคะสำหรับในส่วนของตัว STA ไปดูกราฟราคากันนิดนึงนะคะ เพราะว่าราคายางฟื้นตัวมาแล้ว แต่ราคาหุ้นยังไม่มานะคะ แล้วได้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากจีนแบบนี้demand ก็ลุ้นๆว่าจะกลับมา เราเลยมองว่ามีโอกาสลุ้นที่จะ break out ในส่วนของตัวเส้น trend line ขึ้นมาอีกครั้งได้เหมือนกัน เพราะว่าเครื่องมือนะคะ เริ่มมีสัญญาณเห็น bullish divergence เหมือนกันนะคะ ของ MACD ที่มีลักษณะของการยก low ขึ้นมานะคะ ถึงแม้ว่าราคาเนี่ยก่อนหน้านี้ทำ low ต่ำลงมานะคะ ก็มองในส่วนของตัว STA ลุ้นจะไป 15 บาทนะคะ 15 บาท 30 ก่อนในเบื้องต้นนะ แนวรับเราให้ไว้แถวระดับ 14.3 นะคะ ก็กลับมาซื้อเก็งกำไรกันได้นะ วันนี้ฝากไว้ 2S นะคะ SCGP แล้วก็ STA ค่ะ ไปดูในเรื่องของตัวหุ้นทางเทคนิคกันบ้างนะคะ Technical Pick เนี่ยวันนี้ 3 ตัวที่ pick มาฝากนะคะ เป็น KBANK นะคะ ช่วงนี้อาจจะได้ยินชื่อหุ้น KBANK บ่อยๆ นะ เพราะว่าเราเชียร์ในหลายๆ paper เหมือนกันนะคะ ในส่วนของตัว Pick of the Day ก่อนหน้านี้ใครซื้อตามเรามาก็น่าจะ happy ใครยังไม่เข้านะคะ วันนี้เนี่ยสัญญาณทางเทคนิคก็เรียกได้ว่ายืนยันความสวยงามนะคะ นักวิเคราะห์ของเราก็เลือกมาใน paper Technical Pick ด้วยนะคะ KBANK เนี่ยทะลุเส้น trend line นะคะ 135 นะคะ น่าจะไปตรงนั้นได้ เพราะว่าในเรื่องของตัว Pick of the Day ที่เราแนะนำไปเนี่ย เป้าแรก 133.5 เนี่ยมาถึงแล้วนะ 135 136 นะคะ ซื้อตามกันมานะคะ มองเป้าแถวๆนั้น ในส่วนของจุดถอยนะคะ ถ้าหลุด 130 ให้ปิดความเสี่ยงออกไปค่ะ ก็แนะนำซื้อนะ ในส่วนของหุ้นแบงก์อย่างกสิกรไทยนะคะ SCGP เมื่อกี้ให้แล้วนะคะ มี bullish divergence นะคะ 37.5 39 บาท ถ้าหลุด 34 บาท ปิดความเสี่ยงไปนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ global นะคะ เห็นรูปแบบ Tweezer Bottom แบบนี้นะคะ มีแนวโน้มที่จะกลับตัวขึ้นมานะคะ 16 บาท 16 บาท 50 นะ เมื่อวานเนี่ยหุ้นกลุ่มนี้ก็กลับมาคึกคักนะคะ ในส่วนของจุดถอยนะคะ 15 บาทค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับในส่วนของหุ้น Pick of the Day นะคะ แล้วเดี๋ยวไปฟังในส่วนของนักวิเคราะห์พื้นฐานเรานะคะ ในเรื่องของตัว Fundamental Research วันนี้เนี่ยมีมาเล่าให้ฟัง 2 ตัวนะคะ BH แล้วก็ในส่วนของตัว KKP ค่ะ
สวัสดีครับพบกับช่วง Fundamental Research นะครับวันนี้เราก็มีหุ้นมาฝากกัน 2 ตัวนะครับคือ BH กับ KKP นะครับขอเริ่มที่ BH ก่อนนะครับเราคาดว่ารายได้ในไตรมาส 3 ของ BH เนี่ยน่าจะเป็นจุดสูงสุดของปีนะครับที่ 6,753 ล้านนะครับเติบโตขึ้นเนี่ย 12% Q1Q นะครับซึ่งมีปัจจัยหนุนเนี่ยมาจากตัวผู้ป่วยต่างชาตินะครับโดยเฉพาะกลุ่มจีนและตะวันออกกลางเนี่ยมีการฟื้นตัวนะครับ แล้วก็เราคาดว่าสัดส่วนรายได้จากผู้ป่วยต่างชาติเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ200 basis point นะครับเป็น 67% จาก 65% ไตรมาสก่อนนะครับและรายได้ต่อบิลเนี่ยน่าจะสูงขึ้นด้วยนะครับจากการเข้ามารักษาโรคยากนะครับซึ่งมี price intensity สูงนะครับโดยคาดว่ารายได้จากกลุ่มผู้ป่วยต่างชาติเนี่ยจะโตราว 15% Q1Q นะครับประกอบกับรายได้ผู้ป่วยชาวไทยนะครับที่เติบโตขึ้นด้วย 6% Q1Q นะครับจากการแพร่ระบาดของโรคที่มาตามฤดูกาลนะครับอย่างไข้เลือดออกแล้วก็ไข้หวัดใหญ่ ในส่วนของ EBITDA margin นะครับปรับตัวสูงขึ้นนะครับตามการฟื้นตัวของผู้ป่วยต่างชาติและการเข้ามารักษาโรคยากนะครับประกอบกับค่าใช้จ่ายมีแนวโน้มลดลงนะครับจากการชะลอตัวของพลังงานนะครับเราก็คาดว่ากำไรในไตรมาส 3 ของ BH เนี่ยจะออกมาที่ 1,856 ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น 6.2% Q1Q แล้วก็ 23.6% Q1Q Year on year นะครับโดยการฟื้นตัวของผู้ป่วยต่างชาติแล้วก็คาดว่าผลประกอบการน่าจะเป็นจุดสูงสุดของปีนะครับเราก็เลยยังแนะนำทยอยซื้ออยู่นะครับสำหรับ BH นะครับโดยมีราคาพื้นฐานอยู่ที่275 บาทนะครับ ตัวต่อมา KKP นะครับ ในช่วงไตรมาส 3 เนี่ยตัว KKP เนี่ยมีกำไรอยู่ที่ 1,300 ล้านบาทนะครับลดลงค่อนข้างมากนะครับ 38.5% year on year แล้วก็ 9.3% Q on Q นะครับโดยนอกเหนือจากค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยเหตุผลสำคัญที่ทำให้กำไรของไตรมาส 3 ของ KKP ลดต่ำลงเนี่ยคือผลขาดทุนรถยึดนะครับที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากเลยนะครับโดยผลขาดทุนรถยึดเนี่ยจะมาจากสินเชื่อที่ปล่อยไปในช่วงปี 2000ปี 65 นะครับซึ่งในปีนั้นเนี่ย KKP เนี่ยมีสินเชื่อเติบโตนะครับถึง 21.4% year on year เลยทีเดียวนะครับแล้วก็การเป็นการเติบโตสินเชื่อรายย่อยเนี่ยอยู่ที่ 23.6% year on year แล้วก็เป็นสินเชื่อเช่าซื้อเนี่ย 19.3% year on year นะครับ KKP ก็ได้มีการแก้ปัญหาไปแล้วนะครับโดยมีการปรับ การปล่อยสินเชื่อนะครับให้มีความเข้มงวดมากขึ้นแล้วก็มีการปรับโครงสร้างหนี้นะให้กับลูกค้าบางรายนะครับซึ่งด้วยการทำตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้ตัวสินเชื่อในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยเติบโตมากกว่าระดับการเติบโตในไตรมาส 3 ไม่มากนักนะครับ ซึ่งไตรมาส 3 <coughs> ไตรมาส 3 เนี่ย KKP สามารถปล่อยสินเชื่อได้โตไปแล้ว 6% year to date นะครับซึ่งอาจจะทำให้ทั้งปีเนี่ย ตัว KKP เนี่ยมีสินเชื่อต่ำกว่าเป้าที่ตั้งไว้ที่ 10% ได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการปรับปรุงคุณภาพสินทรัพย์ให้ดีขึ้นนี้นะครับถึงแม้ว่าจะทำให้ตัวสินเชื่อเนี่ยอาจจะเติบโตในช่วงที่เหลือของปีไม่มากนักนะครับแต่ก็ส่งผลดีในแง่ที่ว่าทำให้ NPL ของ KKP เนี่ยลดต่ำลงนะครับแล้วก็ KKP เนี่ยยังมีการตั้งสำรองลดลงด้วยในไตรมาส 3 นะครับแล้วก็ ในไตรมาส 4 เนี่ยน่าจะมีการลดการตั้งสำรองลงได้อีกนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยการที่สินเชื่ออาจจะเติบโตไม่มากนักนะครับในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยอาจจะทำให้ตัว KKP เนี่ยมีการพิจารณานะครับปรับ payout ratio ขึ้นนะครับเนื่องจากว่าไม่ต้องใช้ทุนในการเติบโตของสินเชื่อแล้วนะครับทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรปี 66 ของ KKP นะครับไว้ที่ 6,300 ล้านบาทนะครับ ลดลง 17.6% year on year นะครับเนื่องจากผลขาดทุนลดยึดแล้วก็การตั้งสำรองที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่เราคาดว่าปี 67 เนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้นะครับ 34.2% year on year นะครับเป็น 8,400 ล้านบาทนะครับยังคงราคาพื้นฐานอยู่ที่ 58 บาทนะครับแล้วก็ยังแนะนำซื้ออยู่นะครับสำหรับ KKP สำหรับช่วง Fundamental Research ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ